เสี่ยผมสงสัยอย่างหนึ่ง ไก่ที่มันวิ่ง อยู่ห้องนอกก่อนที่เราจะ จับมาขังสุ่มเนี่ย เอามาเตะเช็คเนี่ย มันบินดีมากเลย บินแบบ แข้งตกพื้นบินแข้งตกพื้นบิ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 นจนได้จับครอบสุ่ม พอครอบสุ่มแล้ว สองอาทิตย์เช็ดน้ำอะไรไล่อะไรแล้วทุกอย่าง เอามาเตะ มันเป็นอืดๆมันเป็นตอนขังสุ่มมันก็ผอมๆผอมลง มันเป็น กินข้าวน้อย สงสัยมันน่าจะขังใหม่ ผมก็เลย ผมก็เลยเอ่อ ขังในตะข่ายให้มันกว้างขึ้น อืมแล้วก็ให้ข้าวให้อะไรปกติเช็ดแดดปกติ สองอาทิตย์ผ่านไปเอามาเตะอีก แย่ลงไปอีก มันเป็นอะไรครับเสี่ย ผมก็อยากจะเอาไก่ที่มันอยู่ในเล้าไปตีเลยดีไหมมันมันตีดี แบบวิ่งๆอยู่เนี่ยเออปล่อยให้มันได้อายุหน่อยนึงเอาไปตีเลยสักสองยกอย่างเงี้ยไล่แข็งเลย แต่มาขังทีไรมัน มันไม่เก่งเลย ทั้งที่พ่อแม่มันก็ดี หลายๆคนจะสงสัยข้อนี้และผมก็เคยสงสัยและผมก็ผ่านมาแล้ว <coughs> นะครับ คืออย่างนี้ ไก่เนี่ยมันก็เหมือนคน นะมันมีความคล้ายกันมันมีเป็นสิ่งที่มีชีวิตเหมือนกัน นะครับ นะเหมือนคนเหมือนเราแบบ เราอะเราเองเนี่ยเราเคยไปกรุงเทพใหม่ๆไหม อยู่ต่างจังหวัดแล้วไปกรุงเทพใหม่ๆแล้วเวลาไปนอนเนี่ย ที่ใหม่ที่แปลกเนี่ย รู้สึกไงรู้สึก คิดถึงบ้าน รู้สึกคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงเพื่อนที่เรียนด้วยกันสมัยนั้น ไก่มันก็เช่นกันครับคิดถึงเอ้ยปกติกูวิ่งอยู่กับเพื่อนแล้วเพื่อนกูไปไหนหมด เออเรามาขังใส่นี่ก็โอ้โหมีแต่ลูกอายุทั้งนั้นเลยมีแต่แก่ๆทั้งนั้นเลยไก่มันมองกันรู้นะ ว่าตัวนี้ อายุมากกว่าตัวนี้อายุน้อยกว่าอันนี้เป็นพี่อันนี้เป็นน้อง มันจะมองกันออก ไก่ผมเนี่ยบางทีอ่อนๆไปขังใกล้ตัวอายุมากๆมันกลัวเลยไม่สู้ไก่สักที นะครับ คืออย่างเงี้ยไก่มันมันจะคิดถึงกันแบบนี้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์บางตัวมันก็ ไม่คืนเลยคิดถึงยาวๆเลย บางตัวมันก็มันเก่งอย่างนั้นมันเก่งแค่นั้นไอ้ช่วงที่เราเอามาเตะจาก เราเอาจากคอกแล้วมาเตะมันเก่งเนี่ยเพราะว่ามัน มันใหม่มันตื่นเต้นมันใหม่มันตีรีบตีมันกลัวมันเจ็บมันรีบตีรีบตีรีบตีอย่างนั้นแหละนะครับจริงๆมันไม่เกินห้านาทีหรอกมันจะหมดแรง นั่นคือแรงของมันที่มีตอนมันออกกำลังกายอยู่ในคอกปล่อยเล้า นะหลังจากนั้นเราเอามาเลี้ยงเนี่ย นะ เราคิดว่าไก่ขังสุ่มเนี่ยมันจะเก่งนะ มันไม่ได้ขังสุ่มเพื่อให้มันเก่งนะขังสุ่มนี่คือแยกออกจากเพื่อนเพื่อไม่ให้มัน ติดไข้ติดหวัด อ่า เพื่อไม่ให้เพื่อนขับมันเขาเรียกว่า มันอ่าอะไรมันสู้กันมันมันมีอ่ามันมีพวกมีทีมงานบางทีมันไม่สู้กันนะถ้าเราแยกปุ๊บมันสู้เลย ตอนอยู่ในเล้ามันก็ไม่ตีกันตอนแยกออกมาปุ๊บเอากลับไปใหม่มันตีนะ นะครับมันก็ลืมอะไรกันไปมันต้องขังให้มันลืมเพื่อนลืมฝูงมันก่อนแล้วที่สำคัญก่อนที่จะเอาไก่มาขังเนี่ย นะผมแนะนำนะผมแนะนำถ้าเรามีไก่เป็นจำนวนมาก แนะนำชำก่อน ชำไก่หนุ่มก่อน นะครับ ครับ อยู่หน้าห้องน้ำนั่งทำคลิปอยู่ โอเค นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับก็อ่า เอ่อมันก็ มันก็จะตื่นเต้นของมันนั่นแหละครับผมวิธีแก้ก็คือถ้าเราจะเอามาขังเราต้องเอาขังเป็นแก๊งมันเลย แหมแก๊งมันมีกี่ตัวที่มันวิ่งวิ่งอยู่ด้วยกันนะสิบก็ขังสิบตัวรวมกันอยู่นั่นน่ะ อ่านะครับผมแล้วก็ อ่า แน่นอนมันมีตัวป่วยตัวดีตัวอะไรมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับมันไม่แน่นอนทุกตัวหรอก ที่สำคัญเราทำคอกแยกคอกคอกผสมที่เขาทำไว้เยอะๆเนี่ยเขาเอาไว้ชำไก่หนุ่มด้วย ชำก็คือ ประมาณหกเดือนเนี่ยเราขังแยกจากทุกตัวเลยให้มันลืมเพื่อนมันไป นะขังแยกแล้วก็สัก หก ขังไว้สักสี่เดือนนะสิบเดือนนะค่อยเอามาเลี้ยงมาอะไรจะดีมากครับขนเขินมันจะโดนมันจะไม่โดนตัวเมียจิกด้วย แล้วมันก็จะลืมเพื่อนมันด้วยมันก็จะอยู่ตัวเดียวมัน อะไรเงี้ยอ่าบางคนเอาใส่ตัวเมียไว้ อะไรเงี้ยให้มันเป็นขี้ห่วงตัวเมียโอเค เจอกันในคลิปในไลฟ์ต่อไปสวัสดีครับ